โอ้
พิซซ่ามาส่งใช่ไหมคะโอ๊ยนี่กินพิซซ่าของฉันเหรอ เป็นไรเดอร์แล้วแกมาแกะอาหารของลูกค้ากินแบบนี้แกต้องโดนไลฟ์สดแฉ
คุณครับฟังผมก่อนครับ
ดูพฤติกรรมของไรเดอร์คนนี้นะคะทุกคนฉันสั่งพิซซ่ามากินแต่ว่าไรเดอร์คนนี้ค่ะแกะพิซซ่าของลูกค้ากินนะคะทำแบบนี้หน้าไม่อายจริงๆเลยค่ะทุกคน
คุณครับฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
นี่ไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้นหลักฐานคาหนังคาเขาแบบนี้แกได้ดังแน่
คุณครับผมไม่ได้
ไม่มีการศึกษาไม่มีจรรยาบรรณไม่มีมารยาททำแบบนี้ แกต้องโดนไล่ออกสถานเดียวบอกเลย
เฮ้ยคุณครับคุณฟังผมอธิบายก่อนสิครับ
นี่แกกล้าขึ้นเสียงใส่ลูกค้าเหรอฮะทำผิดแล้วยังมาทำตัวกร่างใส่ลูกค้าอีกทำแบบนี้ทุกคนคะจำหน้าไอ้ไรเดอร์คนนี้ไว้นะคะอย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมค่ะทุกคน คราวนี้แกหมดหนทางทำมาหากินแน่ ส่วนไอ้พิซซ่าเนี่ยฉันไม่เอาแล้วแกเก็บไปเลยเฮ้ย
คุณครับคุณ อะไรวะเนี่ยไม่ยอมฟังกันเลยอ่ะ ข้าวมันไก่มาส่งแล้วครับ
เท่าไหร่คะ
150 บาทพอดีครับ
เฮ้ยนี่มันไรเดอร์ในไลฟ์สดวันนี้นี่
คุณลูกค้าครับคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ฉันไม่เอาแล้วข้าวมันไก่ไม่รู้ไปแอบกินหรือเปล่ายีน่าได้จริงๆ
ลูกค้าลูกค้าคุณลูกค้าครับ เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้วเว้ย อะไรนะครับหัวหน้า หัวหน้าจะไล่ผมออกไม่ได้นะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยอ่ะ
ขอโทษด้วยนะ นายทำให้บริษัทเราเนี่ยเสียชื่อเสียงนี่แหละ เป็นวิธีเดียวที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและก็รักษาหน้าตาของบริษัทไว้
หัวหน้าครับ
เชิญครับ
เฮ้ย
ดูพฤติกรรมของไรเดอร์คนนี้นะคะฉันสั่งพิซซ่ามาแต่ว่าไรเดอร์คนนี้ค่ะแกะพิซซ่าของลูกค้ากินนะคะทุกคนทำแบบนี้หน้าไม่อายจริงเลยค่ะทุกคน
เป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะทำไมโดนด่าเต็มเลยอ่ะ
หืมไร้จรรยาบรรณสิ้นดีเลย
อย่างนี้ต้องโดนไล่ออก
สงสัยจะไม่มีปัญญาซื้อกินเอง
หน้าไม่อายจริงๆ
คุณ ฉันเพิ่งดูคลิปคุณเมื่อกี้เองค่ะ
ครับ ผมมาหาคุณก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ ผมอยากให้คุณช่วยผมทีอะตอนนี้ผมโดนทั้งด่าแล้วก็โดนไล่ออกจากงานด้วยอะ
ได้ค่ะ ฉันดูว่าฉันจะช่วยคุณยังไง สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเจ้าของร้านพิซซ่าที่อยู่ในคลิปที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยพี่ไรเดอร์คนนี้เขาไม่ได้กินพิซซ่าของลูกค้าหรอกค่ะ ถ้าทุกคนดูในคลิปดีๆเนี่ยจะมีพิซซ่าอยู่2ถาด อีกถาดหนึ่งเนี่ยฉันให้พี่ไรเดอร์คนนี้ไปกินฟรีเองค่ะ พิซซ่าได้แล้วค่ะ อันนี้ของลูกค้านะคะ ส่วนอีกกล่องหนึ่งของพี่ไรเดอร์ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับโหใจดีจังเลยครับ
พอดีว่าฉันเพิ่งเปิดร้านใหม่อะค่ะ เลยอยากจะทำแจกไรเดอร์ด้วย ยังไงก็อร่อยไม่อร่อย feedback กันได้นะคะ ฉันจะได้นำไปปรับปรุงค่ะ
แน่นอนครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวงั้นผมขอตัวไปส่งพิซซ่าให้ลูกค้าก่อน
โชคดีนะคะ
ครับ
เพราะความจริงแล้วเนี่ยฉันจัดโปรโมชั่นค่ะ ให้พี่ไรเดอร์ที่มารับของ และความจริงแล้วเนี่ยพิซซ่าที่พี่ไรเดอร์คนนั้นกินนะคะเป็นของพี่เขาเอง เพราะว่าพิซซ่าของลูกค้าเนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าของพี่ไรเดอร์ค่ะ ฉันเนี่ยรับประกันด้วยชื่อเสียงของทางร้านของฉันเองเลยนะคะ
เอ้า โทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหล ว่าไง
เฮ้ย แอน แกรีบดูลิงก์ไลฟ์สดที่ฉันส่งให้แกในแชทด่วนเลย
อะไร ลิงก์ไลฟ์สดอะไรของแกวะ
แกดูเดี๋ยวแกก็รู้เอง แต่ที่แน่ๆ แกโดนทัวร์ลงฉ่ำแน่
เออ ลิงก์อะไรวะ เฮ้ย
ส่วนเรื่องที่ผมไปนั่งกินพิซซ่าที่หน้าบ้านลูกค้านั่นความจริงแล้วก็คือ
อืม น่ารักจริงๆเลยพระเอกคนเนี้ยว้า ไม่อยาก love scene ด้วยดูไม่ได้
ทำไมไม่รับสายเนี่ย โอ้ย ทำไมลูกค้าถึงไม่รับสายเนี่ย รออีกหน่อยแล้วกัน
หนีให้ทันสิ ไม่ได้นะพระเอกของฉันหล่อขนาดนี้ <laughs> เฮ้ย
โอ้ย หิวพอดีเลย กินพิซซ่ารอลูกค้าดีกว่า
ทั้งหมดเนี้ยค่ะ เพราะฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าอย่าฟังความข้างเดียว ไม่อยากให้ทุกคนตัดสินใครจนเร็วเกินไป และที่สำคัญนะคะ ถ้าจะประณามใครเนี่ย ฉันอยากให้ประณามให้ถูกคนค่ะ
เฮ้ย
ออกมาขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะ สงสารไรเดอร์จริงๆ ที่ต้องมาตกงานเพราะผู้หญิงแบบนี้
เฮ้ย
ตัวเองออกมารับของช้าเอง แถมไม่ฟังใครอีก โกรธแทนไรเดอร์เขาจริงๆ
ฮะ
คนแบบนี้ต่างหากที่ทำคนอื่นเดือดร้อน ไม่สมควรมีที่ในสังคม
โอ๊ยหมดหรือยังเนี่ย เฮ้ย
เกลียดจริงๆเลยว่ะคนแบบเนี้ย
โอ๊ย สวยแล้วเรา ไม่น่าทำแบบนั้นเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย ฉันต้องกราบขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็ต้องขอโทษไรเดอร์คนนั้นด้วย ที่ฉันทำให้ไรเดอร์คนนั้นเนี่ยต้องเดือดร้อน แล้วก็ตกงาน ฉันยอมรับผิดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วฉันก็เตรียมใจรับผิดในส่วนที่ทำให้ไรเดอร์คนนั้นเนี่ยต้องเดือดร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไรเดอร์คนนั้นเนี่ยดูคลิปนี้อยู่ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ต้องขอโทษจากใจเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะให้ฉันรับผิดชอบยังไงเนี่ย ฉันยอมรับผิดทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้คุณไรเดอร์คนนั้นติดต่อฉันมานะคะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ
คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณจะไม่เอาเรื่องเธออะ
ไม่หรอกครับ ผมก็แค่อยากจะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองและให้สังคมได้รู้ความจริงก็แค่นั้นครับและอีกอย่างตอนเนี้ย เธอก็คงโดนทัวร์ลงมากพอแล้วผมไม่อยากซ้ำเติมเธอครับ
แหมโดนขนาดเนี้ยยังอุตส่าห์เห็นใจคนอื่นอีกนะคะ
ถึงยังไงผมก็ได้งานใหม่ทำแล้วนี่ครับ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับที่รับผมเข้าทำงาน
ยินดีค่ะ มีคุณมาช่วยเนี่ยก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ทำพิซซ่าส่งลูกค้าได้ทัน
สวัสดีค่ะ นี่ใช่ร้านพิซซ่าที่เป็นดราม่าอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
คือเรามาตามกินพิซซ่าค่ะ คืออยากจะมาอุดหนุนและให้กำลังใจพี่เจ้าของร้านแล้วก็พี่ไรเดอร์อะค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้างั้นเอาพิซซ่าถาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เอาทุกหน้าที่มีในร้านเลยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
คุณคะ เดี๋ยวช่วยฉันอบพิซซ่าด้วยนะ
ได้เลยครับ ลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ